อยู่กับนโดนะครับ เดี๋ยวพามาดู GSX R150 ไปดูกันครับ
แต่งประมาณนึงนะแต่งไม่สุดยังไม่สุด
แผงคอครับแผงคอ คันนี้เป็น keyless นะครับ keyless เดี๋ยวจะมา ลองดูกัน ระบบเบรกเป็นดิสเบรก ลูกสูบคู่ ล้อนี่17ล้อนี่17นะครับ ยางเป็น90 80ไฟหน้า LED
ปริมาตร กระบอกสูบจริงอยู่ที่ 147.3
147.3 แรงม้า
แรงม้าอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอยู่ที่
ประมาณ
18
89นะครับ
ใช่ 18.91
8.91
ครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14 นิวตันเมตร
โอ้โหแรงใช้ได้เลย
ครับ
นี่ใส่ท้ายสั้นมานะครับ ไฟ LED เล็ก มันดูระบบเบรกหลังจะเป็น ดิสเบรก1ลูกสูบคู่เอ้ยดิสเบรกลูกสูบเดียวครับขออภัย ขนาดยางหลัง 130/70 ล้อ17แจจะประมาณนี้นะครับ keyless ดอกนี้นี่ห้ามหายนะครับ
ถ้าหายนี่ก็คือ
ทุกคันจะมีเลขเขาเรียกแม่เหล็กรหัส ตรงนี้
ถ้าหายก็คือ 8,000ฮะ
ห้ามหาย ใช่ครับหายนี่เรียกว่าชิปหาย
ถ้าจำรหัสได้ก็จะราคาย่อมเยาหน่อยแต่ถ้าหายไปทั้งพวงแล้วจำรหัสไม่ได้นี่ก็ standard อยู่ที่ประมาณ 8,000 นะ
ดูสิครับ ผมขับ Z650 แต่วันนี้ลืมเอากุญแจมากุญแจนี่ดอกเพียวๆไม่มี keyless ไม่มีชิปเลย ออปชั่นเขาเรียกว่าจัดเต็มสุดๆ Suzuki Way of Life
ตัวนี้จุดเด่นของมันที่ ดูแล้วมันเป็นจุดเด่นที่สุดของตัว GSX อย่างหนึ่งก็คือกุญแจระบบกุญแจ keyless นะ
ใช่ ออปชันเรียกได้ว่าไม่กักเลย ลืมบอกไปโช้คนี่จะเป็น telescopic นะครับ ไม่ใช่ upside down แล้วก็สเปคไทยนี่ตัด GPS ไปใช่ไหมครับ เอ้ย ABS
ใช่ใช่
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกสเปคนอก สเปคอินโด จะมี ABS แล้วก็จะเป็น125 cc
ใช่
ใช่
ของอินโดกับที่อินเดีย กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 11.4 แรงม้าที่ 10,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบเกียร์เป็นแบบธรรมดา 6 สปีด จ่ายระบบ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดนะครับ มาตรฐาน ยูโร 3 ระบบคลัตช์ก็เป็นแบบคลัตช์เปียกนะครับผม หลายแผ่นซ้อนกัน
อันนี้คลัตช์เปียกหมดเลยนะก็มีดูคาติรุ่นเก่าๆคลัตช์แห้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แต่ก็ว่ามันก็ไม่ค่อยทนนะครับ ไม่ได้จมในน้ำมัน ก็ไหม้กันหลายรายแล้วเหมือนกัน เราก็ลืมเลยครับ ลืมเบาะไขเบาะหน่อยได้ไหมครับ เบาะเป็น2ตอนนะครับ โอ้คนซ้อนก็เรียกได้ว่า รู้เรื่อง นั่นก็จะเป็น ระบบปลั๊ก ไฟท้าย ครับผม
เดี๋ยวว่าจะซื้อตูดมดมาใส่นะฮะไม่ให้คนซ้อน
ใส่ตุ๊ด เบาะนี้นี่แกะได้ไหมครับ
ไม่เคยแกะเลยสักทีฮะ อยู่มาตั้งนาน แกะยังไง จริงๆก็คือไม่เคยแกะนะ
ผมก็ไม่แกะงั้นไม่แกะดีกว่า ใส่ง่ายคือเลย ถังน้ำมันนี้จะ11 ลิตรนะครับ
ใช่จุน้ำมัน11 ลิตรครับ
11 ลิตร ผมนี่ชอบระบบเขามากเลย เหมือนไมโครเวฟ เดี๋ยวมาดูตอนสตาร์ทกันนะครับ บิดกดปึ๊ก push step 1ไป2แล้วสังเกตไฟที่จอ เลขใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับตึ๊บตึ๊บ จากนั้นเลื่อนสวิตช์ลงมาอันล่าง โอเค หน้าจอดับ ดูเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็จะมีบอกรอบ โอ้ยอาจจะมองไม่เห็นหน่อยไม่ค่อยชัดขออภัยด้วย เรือนไมล์ก็จะมีบอก รอบแม็กนี่รู้สึกจะ 13,000 แต่ว่าเป็น redline ก็น่าจะล็อกเอาไว้ มีไฟบอกมี shift light ตั้งรอบให้เตือนได้
ครับแล้วก็มี trip A trip B
ใช่ครับ นี่มีพิเศษงานไม่ค่อยเห็น oil change ก็คือเตือนให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ว่าเราเปลี่ยนไปแล้วแต่
มีเวลา
ยังไม่ได้ลบครับก็ไม่มีผลอะไร บอกเกียร์นี้ มีบอกเวลาด้วย
ใช่
เกียร์ตัวนี้นี่กี่เกียร์นะครับ
เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed ครับ ปกติเลยเกียร์ธรรมดาครับผม
ก็เรียกว่างัดตบตบตบ
ถูกต้องครับ
อารมณ์บิ๊กไบค์เลย ผมชอบจริงๆเลยนะเรือนไมล์ ตัวพันยังอายบอกเลย ท้ายสั้นแต่ก่อนมันเคยพับได้นะครับแต่ด้วย เกรงใจพี่หลวดเขาเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันจะเสียตังค์นะครับไฟเลี้ยว LED โอ้ชัดตาแตกเลย คันนี้ก็เปลี่ยนรู้สึกจะเปลี่ยนเป็นไฟแต่งมา LED เหมือนกันครับ ตาแตก
อย่าถามนะครับว่าชุดไฟเลี้ยวนี่ราคาเท่าไหร่เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นี่ผมอยากฟังเสียงท่อครับ
ได้ครับผม
นี่เดี๋ยวดูการสตาร์ทนะครับ keyless บิดตึ๊บ บิด big step ด้านสุดไฟจะขึ้น สวิตช์ เหมือนบิ๊กไบค์เลยสเปคนี่บิ๊กไบค์เลยนะครับเนี่ย อันนี้นี่เกิน 97 เดซิเบลครับเนี่ย
ไม่เหลือ
ว่าจะรู้ว่าเกินแน่นอนนะครับ โอ้เสียงแน่นดุใช้ได้เลย ไอ้เบิ้ลสักหน่อยครับ เสียงดุใช้ได้ เสียงดุใช้ได้ครับ ไฟหน้าอย่างที่บอก LED ขาวปุ๊เลย วันนี้เราดับเครื่องก่อนดีกว่าครับเนื่องจากบ้านคน นี่น้าสูงเท่าไหร่นะครับ
นะหมายถึงตัวน้าเหรอ
ครับ
สูง170เซนครับ
เดี๋ยวมาดูคน170เซนขึ้นคล่อมนะครับ ว่าขาจะอยู่ระดับไหน โอ้
ขออภัยนะฮะใส่รองเท้าแตะไม่ ถ้ามันก็สามารถวางเท้าได้ เต็มเท้านะครับถ้าเรา โน้มรถไปนิดนึงนะครับ
ก็เรียกได้ว่า พอดีอะนะไม่เขย่ง
ใช่ใช่ครับแล้วด้วยความที่เจ้าตัว GSX มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเบาที่สุดในคลาส 150cc ถ้าเทียบกับค่ายอื่นเนาะ ตัวนี้จะอยู่น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ 131 กิโล รวมของเหลวในตัวรถนะครับ จะอยู่ประมาณนั้น
เรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดเลยครับตัวนี้ ค่ายคนบ้า คนดีขี่ฮอนด้าเขาว่าคนบ้า
ขี่สู่
สู่ สุดจัด อันนี้ made in อินโดนะครับ มาดูไฟท้ายซะก่อน ไฟท้ายนี่
เดิม
โอ้เดิมๆนี่ที่ว่าเหมือน L 10 17อะไรป่ะตัวใหม่ตัว L G X R 1000ผมก็
ๆใช่ มันเป็น
ไม่แน่ใจรหัส
เขาเรียกอะไรนะทรงสปอร์ต full fairing เป็นสายพันธุ์ของ GSX R Series เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เหมือนตัวพี่อย่างเช่นตัว GSX R 1000ของ Suzuki นะครับผม
150แต่จี๊ดจ๊าดนะครับเนี่ย ให้ดูตอนขับนะครับ ความสูงรถก็ เรียกว่าใช้ได้171ขาถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมตอนออกตัว เดี๋ยวผมเดินนะครับขับเดี๋ยวผมเดินหน้า โหนี้ก็เรียกได้ว่า หนาวหรือร้อนดี แต่ร้อนเหมือนเดิม
ร้อนร้อนร้อน ว่าไงนาง นอนแช่แป้งเลย นอนแช่อย่างเดียวเลย
พี่จ๋าพี่จ๋า ใจดี อายุเยอะแล้ว นอนทั้งวัน
อันนี้รีวิวไปยังเนี่ยเวสป้าคันเนี้ย
ไม่กังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> รีวิวเวสป้าไปยัง
นี่รถผมเองนะครับ
ฮะ
โคตรกัง
นี่ EP หน้านะฮะแน่นอน
EP หน้า EP หน้า
เจอกันแกรนฟิราโน
กังมาก
อันนี้ก็มีรอยประสบการณ์ชีวิต อยู่เล็กน้อยนะฮะคล้ายๆกับ GSX
นี่น่าจะตอนขับแก๊ปครับ แต่เหมือนกระเป๋าผู้โดยสารขูดขูดขูด EP หน้าครับแกนฟิลาโน คันนี้นี่โอ้ไปไกลมากแต่ยังไม่บอกที่ไหนเดี๋ยวรอชมครับผม